สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยกล่าวสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะในซีซั่น10เนี่ยตอนนี้ AirDrop การันตีของแดง 4 ชิ้นเนี่ยก็ได้เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง AirDrop นี้เนี่ยจะไม่เป็นดูโอจะไม่เป็นโซโล่ทุกคนมันจะเป็นทีม 4 เราเข้าไป 4 คนเรามีเพื่อน 4 คนก็เข้าไปเล่น 4 คนนะครับเป็น AirDrop การันตีของแดง 4 ชิ้นก็เหมือนดูโอเหมือนโซโล่เมื่อก่อนนั่นแหละแต่รอบนี้เนี่ยมันเป็น 4 คนนะครับทุกคนซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโหมดอีเวนต์นี้เนี่ยอย่าเล่นเยอะครับเดี๋ยวบานปลายมันจะบานปลายยังไงผมให้ทุกคนไปดูเองละกันนะทุกคนนะผมจะไม่ spoil นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปเล่นกันในโหมดนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน let's go
ตก
โอเคครับมากันในเกมแรกเราก็เกิดตรงนี้ทุกคน
ประมาณสาม สอง
โอเคน้องแน็กบอกว่า AirDrop จะตกประมาณนาทีที่
ขอ
32 นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอกันแถวนี้ก่อนนะ
ปะ ขอได้
เดี๋ยวเอายาแก้ป่วยน้องอาร์มก่อน
ลืม ลืมเลย
ลืมอะไร
เอาไปน้องเอาไป โอเคเดี๋ยวเราก็รอให้ AirDrop มันมานะครับเราจะดูด้วยว่ามันจะตกตรงจุดใดนะทุกคนนะเราไม่ต้องรีบวิ่งไปหาปืนก่อน <laughs> เฮ้ยไม่ต้องรีบวิ่งไปหาตีนะทุกคนนะรอก่อนไปเรื่อยๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปนอนรอกันเลยครับโอเคมันกำลังมาแล้วครับทุกคน AirDrop อุ้ยตกตรงใกล้เขื่อนเลยนะทุกคนนะตรงกลางสมรภูมิเลยว่ะคนดู
จุดเดือดเลยอะ
ใช่จุดเดือดมาก
จุดเดือดเลยอะ
เราค่อยลอย
จุดเดือดมากครับ
ลอยหลังมันนะ
ลอยหลังเหรอ งั้นเราไปเลยปะ พี่ว่าเราไปกันเลยดีกว่าไหม
หิมะไม่ตกเหรอตอนเนี้ยใช่ปะ
ไม่ตกไม่ตกรอบนี้ไม่ตก
ไม่ตก
ไปเราไปกันเลยดีกว่า
แต่ถ้ามันปาสโมกอะเราได้เปรียบอยู่
คือแมปนี้เนี่ย knight เยอะมากนะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยโอ้โห knight โคตรเยอะเยอะแยะมากมายครับเดินไปไหนก็มีแต่ knight อะทุกคนที่ดูดิ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปน้องไปโอเคครับฮอมาแล้วนะทุกคนนะตอนนี้ฮอ
มาหลอกเยอะด้วย
airdrop เอ้ยไม่ใช่เครื่องบิน airdrop มาแล้ว
อะไรพี่ทัน
เราก็ฉีดยาวิ่งแล้วก็ไปกันเลยนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าตรงกลางทางเนี่ยแม่งจะมีคนอยู่ตรงไหนหรือเปล่าอ่ะดิคนดูเพราะว่า knight เนี่ยมันเยอะมากนะแบบนี้อันตรายจัดๆอีกอย่างเราไม่ได้เอา knight มานะ ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่
บอก
spoil ดีกว่า
แต่หนูพวกหนูมันเข้ายากมากเลยนะ
เออใช่มันเข้ายากอะแหละแต่ map นี้พี่บอกเลยว่าอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวบานปลายจริงๆคนดูอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวบานปลายจริงผมบอกเลยแล้วทุกคนก็รู้ดูคลิปนี้ไป รู้ว่ามันจะเป็นยังไงว่าอย่าเล่นเยอะบานปลายมันเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้เราก็วิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับคนดูมีไหนปะวะเหี้ยมีใครจะยิงกูปะเนี่ย น่ากลัวจัดครับทุกคนอันตรายมากเลยโอเคผมก็ได้วิ่งอ้อมมาแล้วนะตอนนี้ถึงอยู่ใกล้ถึง airdrop แล้วครับทุกคน
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วนู่นนู่น
มีคนอ๋อโอเค
มันเพิ่งมาเปิดมันเพิ่งมาเปิด
โอเครู้เรื่องตรงเขื่อนนะครับตรงเขื่อนแต่ตอนนี้มีคนกดแล้วนะโอเคโอเคมีคนกด
พี่ย่องไว้นะ บนที่แน็กมาร์กอะไนท์
รู้เรื่องโอ้ไหนอีกแล้วครับคนดูมีคนกด airdrop แล้วนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงไหม มันจะดังตีดตีดมันกี่นาทีแล้ววะผมจำไม่ได้ผมเคยทำคลิปไปแล้วในรอบนึง180
มันปิดสุ่มไม่ได้ด้วยสิ
180ปะวะ โอ้เพื่อนนี้รูดหญ้าแม่งอย่างดังเลย เอ้โน โนรูดหญ้า โนรูดหญ้า
Stop.
เพื่อนรูดหญ้าสบายใจจัด
Understood.
เดียวก็น่าจะพอพี่
โอเคครับต้องระวังให้ดีเล่นโหมดนี้ต้องทำเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงอะไรอะ เฮ้ยเอ้าเหี้ยใน
ไอ้เหี้ยข้างบนมา
ใช่ข้างในกำลังมา
โอมา
ชิบหายแล้วโดนแซนด์วิชแน่เลยดูทรงละเฮ้ยไหนอีกแน่เลย
เฮ้ย LR LR มาด้วย เอ็มโฟน่าจะของบอท
โอเค โอเคโอเครู้เรื่องมุดหัวไว้ โอ้คือโหมดนี้เนี่ยเวลา
LR อยู่แถวๆนี้
Watch this location.
มี airdrop ตรงไหนเนี่ยตรงบริเวณรอบๆเนี่ยวงกลมมาเอาตีเป็นวงกลมเลยมันจะมีคนดักอยู่รอบนั้นแหละคนดู มีคนดักเยอะมากผมบอกเลยว่าใกล้ airdrop เนี่ยถ้าเป็น airdrop แดงอ่ะโอ้โหเล่นยากจัดอ่ะ แล้วบางทีหลังๆในเกมนำมาคือกระสุนก็ยิงใครไม่ค่อยตายด้วยนะ
เต็มไปหมดเลยเกมนี้
เหมือน
Watch this location.
M61 มาเนี่ยบางทีก็ยิงตายบ้างไม่ตายบ้าง M995 ตายบ้างไม่ตายบ้าง
พี่อาร์มไปล็อกฝั่ง
ถ้าฟุก ถุย ถ้าฟุกเข้าหน้าก็ดีไปทุกคนแต่ถ้าไม่ฟุกเข้าหน้าก็
ได้นะ พี่มองเห็นว่าฝั่ง
นั่นแหละไม่ตายอยู่ดีอะ
พี่ดูข้างหลังอยู่
Watch this location.
พี่อยู่แถวๆนี้ก็ได้หาก้อนหินดู
Watch this location.
เอา เย้ยเรียบร้อยเพื่อนตาย
เฮ้ย
เพื่อนโดนยิง
มันอยู่ไม่สุขไง
<laughs> อยู่ไม่สุข โดนยิงเอ้ยไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไม้ตายหนึ่งพี่
เป็นไง โอ้ไหนตายใช่ไหมโอเค
เนี่ยพี่จะแปล
เฮ้ยเพื่อนมาเฮ้ยไหนวะ ไอ้เหี้ยโอ้เรียบร้อยแน็กไหนวะอยู่ไหนโอ้นั่นนั่นนั่นวิ่งไปแล้วโดดลงไปแล้วอ้าม
อ๋อกูตาย
กระโดดลงไปด้านล่างนะน้อง
เหี้ย
เออเฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหกูตายเลยเหี้ยเอ้ย
ไม่ ไม่
มาเกมแรกก็โดนเลยครับคุณดูไอ้จ้ะ
ไม่ใส่ไม่ได้ใส่
โอ้โห โอเคโอเค
แล้วแค่ปวดผมหมดแล้วด้วย
เรียบร้อยเป็นไงล่ะน้องอาร์ม
อะไรพี่ เล่นเลย
ปาเป้าหลอกไป เห็นไหมผมว่าแล้วมันจะแคมป์มันเยอะครับคนดูหมดเนี่ย
ตรงนี้ตัว
แต่สุดท้ายน้องอาร์มก็ไม่รอดเหมือนกันนะคนดู
อ๋อไอตัว LR นั่นยิงมันตายแล้ว
โดนคนดักอีกครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปดีกว่าว่า
LR เหลืออีกไอ้บนเขาไอ้ตรงที่แน็กมาร์กอะ
มันจะแย่หรือเปล่านะทุกคนไปรอบนี้เนี่ยผมก็ได้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวทุกคนได้เอาไนท์มาด้วยทุกคนแล้วก็เอา
อ่าใช่ใช่
MK มานะครับไหนๆก็มันมองยากก็เอามาแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนพายุไม่มี
เดี๋ยวได้ดีกว่า
มันไม่มีพายุทุกคนซึ่งถ้ามีพายุมันจะมองง่ายสำหรับคนที่เล่นไนท์แต่ว่าถ้าไม่มีพายุมันจะมองง่ายสำหรับพวกหนูนะทุกคนนะซึ่งรอบนี้เราเกิดตรงจุดนี้เราก็จะรอก่อนนะว่า AirDrop เนี่ยมันจะตกตรงจุดไหนนะครับทุกคน
ฉีดยาให้พร้อม
แต่หลังๆเนี่ยซีซั่น10เนี่ยเขาปรับมาคือเราจะไม่รู้ว่าสภาพอากาศใน map เนี่ยมันเป็นยังไง
มาเรียน พี่มี
คือเราก็ต้องมาสุ่มเอาเองครับ
แดงตลอดชีพ
เดี๋ยวเรารอกันไปก่อน
หลอดละหมื่น
ตอนนี้เดี๋ยวเรารอกันไปก่อนละกันพวกผมก็ได้มา แคมป์ตรงเขื่อนตอนนี้
Watch this location.
airdrop มาแล้วนะทุกคน
คนตัดมัน
โอ้ยลงใกล้ๆเลยใกล้ๆเราเกิดเนี่ยตกใกล้ๆเลย อันต่อไปเราก็จะรอนาทีที่32ให้ฮอมันมาเอ้ยเครื่องบินมันมาทุกคน
ว่าน่าจะเล่นง่ายอยู่นะ airdrop ลงแล้วเนี่ย น่าจะนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งรอกันที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ
ไม่มีคนมาหาเราอยู่
ถ้ามีคนมาก็เล่นมันเลยแต่ถ้าไม่มีล่ะ โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะ ภาพสวยจัดครับทุกคน ซีซั่น10อย่างนั้นเลยครับโทรไอ้ iPad มันแรงไง ขี้โม้หน่อยละกูโอเคเดี๋ยวเรารอนาทีที่32เครื่องบินมันมานะครับจัดไปวัยรุ่นไปพี่ว่าเราไปกันดีกว่าไปพร้อมยังกินยาแก้ปวดเลยแต่พี่กลัวหลัง
มา มันอยู่
มึง
มาว่ะ
ดูหลังอยู่กลัวเราไปแม่งหลังมาแน่นอนเลยตรงนี้
มึงไม่น่าเกิด
ใช่ใช่ใช่
พอเราไปอ่ะ
นั่นแหละกลัวพอไปปุ๊บหลังมาเลยคนดูน่ากลัวจริงนะครับ
เออ ไป
เก้าแล้วน่าจะโดนหลัง
ไอ้เราอยู่ตรงไหน
เอ้ยกินน้ำก่อน
Watch this location.
ไป
นี่อยู่ตรงนี้เลยตรงทางที่เรา
หลัง
Watch this location.
เกิดวิ่งมาน่ะ
เอาย้อนหลังเหรอ
ใช่ย้อนหลัง
อยู่หลังเรา
ไปครับไปกันตอนเราวิ่งกันไปเลย
ต้องยาแดงชีดหมดยังวะ
กลัวไหนอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันเงียบๆนะรอบนี้เงียบๆมากเลยครับ
เดี๋ยวหลอด เอามาสามหลอด
ประมาณสามหลอดเรามันได้วิ่งไล่ได้นะสองหลอดเยอะแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราใส่ ไหนดู ใส่ไหนดูนะครับ
สองหลอดไม่ไหว เผื่อรวยเกินน้ำหนักเกินอะไรประมาณนั้น
ปั๊บเข้าไป เย้มีแต่คนรวยว่ะ
ไป
หัวจะปวด
เฮ้ยอันนั้นบอท
ผมว่าน่าจะมีคนนะระวัง
โอเคเราต้อง
ไม่ลืมอัดคลิปอีกแล้ว
นี่แหละ
ระวังตลอดเวลาทุกคนเผื่อว่ามันอาจจะมีคนนะครับ
ระวังขวาด้วย
เสียวหลังจริงนะเนี่ยบอกเลย ทุกคน
ไอหินซี่โครงไดโนเสาร์
โอเครู้เรื่องรับทราบรับทราบ
กระดูก
เขาเรียกอะไรเขากระดูกนะ
ปั๊บ ปั๊บ
ใช่เขากระดูก
พี่เคลียร์บอทพี่เคลียร์บอทพี่ยิงบอทนะ เอ้ยมันเงียบจังนะคนดูผมว่า
อยู่ให้เราเคลียร์เยอะอย่างนี้นะ
น่าจะมีหนูแน่นอนเลยครับทรงนี้ เงียบๆอย่างนี้น่ากลัว
ไม่รู้ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่แล้ว3,300นะ
เราจะมารอแถวนี้นะครับเพื่อให้ airdrop มันลงมานะเดี๋ยวเราจะคบคนละทางทุกคนเดี๋ยวน้องแก้มเนี่ยจะไปเปิด
เรากดผิดมันมาโค้งคนละทางนะผมดูฝั่งเปิด
airdrop ให้เรานะแล้วเราค่อยไปรอเปิดแต่ตอนนี้เราก็ต้องระวังป้องกันนะครับไว้ทุกทิศทาง
อ๋อยังไม่ได้เปิด
เปิดกล่องแดงเราของ
ใครจะดูฝั่ง
โอเค
นี้นะ
บำบัด ผมจะดูฝั่งผมจะดูฝั่งนี้
นี่เดี๋ยวพี่ดูฝั่ง
Watch this location.
พยายามเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า
เคเบิลเอง เดี๋ยวพี่ดูฝั่งเคเบิลเองน้อง พวกเองดูฝั่งนั้นกันไปเลย
ใครดูฝั่งบำบัด
แต่ตอนนี้เราก็รอ airdrop เปิดแล้วกัน
เดี๋ยวนักดูเดี๋ยวนักดูให้เดี๋ยวนักดูให้
ขออนุญาตไปตอนที่
พี่ดู
airdrop ปลดล็อกเลยนะครับ
พี่มิกดูนั่นไว้นะ เออพี่อาร์มดูหลัง
ได้ เดี๋ยวพี่ดูนี่เองเดี๋ยวผมก็ตอนนี้ก็ต้องระวังนะเพราะว่าเรากดไว้แล้วเพราะว่ามันนับนาทีนานมากครับ180ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนจำไม่ได้แล้ว
อ่านคลิปเปิดของแดงไงวะใครเปิดก็เปิดนะ
แต่ตอนนี้เราก็รอไปเลย เดี๋ยวพี่เปิดเองเดี๋ยวพี่เปิดเองโอเคเดี๋ยวน้องอาร์มไปเปิดนะ
หานอนมุมนี้เออเปิดได้พอดี
เปิดหมดแล้ว
ตอนนี้มีคนอยู่ฝั่งเขื่อนนะครับมีตี้ตามหลังเรามาแล้วนะทุกคน
มีสองกล่องวะ
โอเคสโมกแล้ว เราได้จับของแดง4ชิ้นแล้วครับทุกคน รอครับรอ
ผมก็
สี่ช่องมีพี่
สีส้มก็เอาไปก่อน
มีกี่ช่องมีกี่ช่อง พี่ก่อ4ช่องแล้วกันน้องเพราะว่าพี่เอาไนท์มา
สี่ช่องสี่ช่องมี
เฮ้อ
ตาย
สวยสวยแน็กสวยโอเค
เฮ้ยฝั่งบำบัดมา
เฮ้ยหลังมาพี่อาม
นะ
ฝั่งบำบัดมา
ฝั่งบำบัดฝั่งไหนแล้ววะ
หน้าผม
เราไม่ได้มานอตทิกบ่อยทุกคนไม่ค่อยรู้
ไอ้อยู่ ผมแล้ว
แมป
ไอ้อยู่ครบนะ
ไหนของแดงของแดง
แบ่งกันคนละชิ้นเลย
แบ่งกันเลยแบ่งกันเลย
แบ่งมาแบ่งกันก่อนมาแบ่งกันก่อน
มีชิ้นสี่ชิ้นบ้างมั้ยนะ
ผมเหลือเยอะได้คน
น้องแก่มมันไม่มี save นะทุกคนพี่เอาสร้อยละกันป๊าบเราได้แล้วของแดงครับชิ้น เดี๋ยวเราใส่ save ก่อนละกัน
พี่อาม
ดูหน้าผมนี่
บัง บังบังบัง
โอเคปั๊บเข้าไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปช่วยแกม
ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปช่วยแกมเพราะว่าแกม
ไปดูหลังก่อน
ไปเล่นอยู่ เอาแล้วสิงโตนี่ไม่เอาอะของแกมนี่หว่าไม่รู้เราจะรอดหรือเปล่าอะไรคนดู
ผมใส่ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่า
โอเคน้องแกมไม่มี save น้องแกมไม่มี
เดี๋ยวใส่กระสุน
save
เรื่องหน้าผม
ห้าก่อนแป๊บ
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
จำใจเย็นนะเดี๋ยวขอใส่กระสุนห้าให้หมดก่อน
เดี๋ยวพี่เก็บมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปช่วยแกมเอง
เอาไว้ก่อน
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เอาไว้กับพี่เลย
เองเล่นกับพี่เนี่ยพี่มาแล้ว
พี่หน้าผม
ไปไหนไปไหนไปไหน
พี่ตายปะ
ไม่รู้คนรู้บท
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอ้า
ไหนเราไหนเรา
น็อกหนึ่ง
ข้างหน้า พี่ตาย
ใครตาย
ผมตาย
เอาอามตาย
พี่อาร์มตายตรงไหนวะเนี่ย
ดึงไหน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 ยังมีอีก
ตายข้างบนหินเลย
มันอยู่ตรงไหนพี่โดนตรงไหน
ตัวหนึ่งแกม ยังมีอีกตัวหนึ่ง
พี่โดนมันพี่โดนตรงหน้าข้างหน้าแน็กแหละแถวหน้าแน็กแหละ
Watch this location.
โอเค
อ๋อชิบหายแล้ว
โอ้แล้วแน็กก็มีของแดงนี่ว่า
ใช่
โคบได้ปะ
ผมลืมไปว่าตานี้มันไม่มีหิมะผมตอนแรกผมจะถอดอยู่แล้ว
โอ้โหไม่มีพี่
เอาโอ้โหเรียบร้อยกิ๊กแกมตาย โอเค เล่นระเบิดไปก่อนแล้วกัน
แน็ก ข้างหน้าแน็กอะตรงหินอะ
หายแล้ว
เส้นอะไร
ตรงที่วางของแดงเมื่อกี้
อะอวกาศอะ เส้นอะไรวะแกม
นี่ไงหน้าแน็กนี่ใช่ไหม
แบบ
อากาศนะพี่มิก
อวกาศเหรอโอเค
พี่น่าจะถอดตอนทีแรกอะ
โอ้โห
พี่ลืมไปว่าตานี้มันไม่ใช่นี่
ไหน
Watch this location.
อวกาศอยู่ไหน
อืมใช่ไม่ใช่เปล่าไม่ใส่ด้วย
เฮ้ยนี่ไหนวะ หน้าพี่นี่วะโอ้โห
เออพี่ลืม
โอ้เหี้ย
เรียบร้อยเข้าหน้ากูเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยใช่เข้าหน้าเลยเต็ม
หน้า เซฟไหมเข้าก่อน
ๆไอ้ยา
แน็กเอาของแดงออก
เหลือแน็กคนเดียว แน็กก็ไม่ได้ของแดงอีกโอ้โห
ฮะ
เหียของแดงออกหมดอ่ะ
เหลือแน็กคนเดียวครับคนดูตอนนี้
เอาของแดงออกมันไม่ได้
โอ้เสียดายว่ะรอบนี้ผมเอานายยุทธมาเลยทุกคนผมบอกเลยว่ามัน
เออ กระตุ้นกระตุ้น ทีมเรา
อื้อหือ
ต้อง อันนี้หน่อย เอานายยุทธมาเลยครับ
พี่นิก
เวลาผมตุยน้องๆมันจะได้เก็บไปเล่น
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
เอานายยุทธไปเลย
โคตรโคตรเบื่อเลย
แบบ บอกแล้วว่าอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวบานปลายเห็นปะเห็นไหมเนี่ยคำมาของอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวบานปลายกับหมดเนี่ย
ตอนไม่ได้ใส่ ตอนไม่ได้ใส่พายุจังเลยนะ
เนี่ยไม่พายุอีกแล้วทุกคนเกมนี้แล้วไอ้ยา
ที่ไหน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 
ไหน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 
ฝั่งไหน
ไหนตาหนึ่งไหนตาหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคมา
ตรงไหน
เกิดนู่นเกิดนู่น
ไหนวะ
Enemy here.
โอเคนั้นตายตัว
อ๋อ
แล้วบัตรยิงมันอยู่ตายหนึ่งแล้ว
นั้นตาย เฮ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มันตาย
โอ้ย
โอ้ยกระสุนย้อยใช่ไหมโอ้ยโอ้ย น้องหนึ่งน้องหนึ่งเรียบร้อย
โอ้โหโอ้
ใคร
เรียบร้อย
โหอุ้ย
ยิงขนาดนั้นด้วย
เสีย
อุ้ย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 
พี่เองพี่เอง
เห็นแล้วตรงนี้ตัวหนึ่งบน
75นัดยิงให้หมด
มันยังดาว
หินบนหิน
กูยิงให้คุ้มก่อน
เฉยเลย
Watch this location.
ตายไปหนึ่งนะตายไปหนึ่ง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องใส่กระสุนเด้อ
แน็กได้เห็นปะอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
Watch this location.
กระสุนจะหมด
ตายหนึ่ง
ตายปะ
โอเคสวย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีอีกมีอีกมีอีก
เหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว
มีวิ่งลงไปข้างล่างตัวหนึ่งน่าจะไปเก็บไหนเพื่อน
เออ ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วแล้ว
เหลือตัวเดียว
เดี๋ยวพี่ใส่กระสุนอยู่แกมใจเย็นใจเย็น
ไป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 
สักครู่สักครู่สักครู่
พี่มิกซัดมันสักขนาดนั้นนะ
อยู่ตรงที่เหรอ
กระสุนมันย้อยมันไม่โดนน้องมันโดนอ่ะแหละแต่มันไม่
ไม่แน่ใจ
เกี่ยวเกี่ยวดาว
ถึงว่าเนี่ยมันไกลมาก
นายล้ม
ดาวไหนดาวไหนดาว
สวยสวย
มีอีกที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่งยิงมันมา
ตายตายตาย
เอามีอีกที่หนึ่งใช่ไหมโอเค เดี๋ยวพี่ใส่กระสุนอยู่
ที่หนึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้ปะฝั่งตรงข้ามปะ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วมา โอเคมา
มีตีหนึ่งจริงมันมา
โอเครับแซบรับแซบรับแซบเอ้ยนั่นนี่นี่นี่น้ำ
เออน่า
โอ้ยเหี้ยอะไรไม่ตาย โอ้โห
เอ้า
อะไรวะ
มึงมานั่ง
เอาอะไรวะพี่อม
ระยะประชิดแบบนี้มันยังไม่ตายอีกเหรอ
พี่
โอ้โหยิงมาอย่างเยอะมันไม่ตายได้ไงเนี่ยฮะ
ผมวิ่งนั่งอยู่
ดูดิโอ้คนดู
มันนั่งอยู่ผมยิงมันตายเฉยเลย
มันเกาะอะไรวะ อันนี้ตาย
มันตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหพี่แน็กยิงได้เหรอพี่แน็กตัวนี้
ตายไปอีกตัวหนึ่ง
โอเค
ได้ไหนกันปะ
ยิงเอกเม็ดเดียวมันล้มบึ้ง
เฮ้ยยิงผมยิงไปอย่างเยอะไม่ตายได้ไงตัวนั้นอ่ะ
ล้มพับเลย
ระวังนะเผื่อมีอีก
โหตะกบดีด้วย
ระวังเผื่อมีอีกนะระวังให้ดี
เอ้าตอนนั้นผมยิงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีหน้าพี่มีอีกหน้าพี่มีอีกทางข้ามสะพานมาเร็วมาเร็ว มันอยู่ใต้รถ โอ้ยเอ้ย
ตรงไหนพี่
เนี่ยตรงหน้าพี่เลย โอ้ยเหี้ยยิงโดนโค้งรถทั้งนั้นเลยกูเชี่ย
กระสุนว่างเปล่าว่ะ
เฮ้ยกระโดดลงไปแล้วใต้สะพาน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 มาเร็ว
โอเคพี่
เออใต้สะพานเลย ปาระเบิดอยู่พี่เล่นระเบิดอยู่ อยู่หน้าพี่เนี่ยใต้สะพานเลยเนาะ
โอ้เฮียเห็ดครับ
เอา ไปเปลี่ยนปืนอะไรของกูวะเนี่ย เกือบว่างเปล่าอีกแล้วคนดู เดี๋ยวพี่เปลี่ยนกระสุนก่อนเอ้
ไม่ได้มุดพี่ มุดไม่ได้
เฮ้ยหมวกหกผมไปไหนแล้ววะ
ยพี่ใส่กระสุนก่อน พี่ใส่กระสุนก่อนเฮ้ยนี่มีอีกหน้าตัวนึงสองตัวสองตัว
พี่แน็กเอาหมวกหกมาดิ
สามตัวสามตัว สามตัวสามตัวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตรงไหนตรงไหน
เออหน้าพี่เลยเนี่ยหน้าพี่เนี่ย
Watch this location.
ตรงข้างหน้าเนี่ย
เออเติมกระสุนห้าเลย
นักล็อกอยู่นักล็อกอยู่ อ๋อหมอกอยู่กับพี่เอ็ม
เอาวะ ตาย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 อีกหนึ่งเฮ้ยมีตัวนึง เฮ้ยไม่ตายไม่โดน
เอาหมวกไปเอาหมวกขึ้นไป
กระสุนหมดกระสุนกูหมดช่วยกูหน่อยกระสุนหมดน้องจัดการมาดิ
ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
ไปไหน
หน้าผม
ตายไหมสวยโอเคตาย
ตายปะ
กระสุนหมดพอดียังมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง
หน้าด้วยมันยิงไม่เข้าเลย
ใต้สะพานใต้สะพาน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงใต้สะพาน
โอ้โหดุ
Watch this location.
เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยวิ่งเป็นอะไรโอ้โห
ตายปะ
โหกระสุนหมดโอ้โหตายตาย
วิ่งไปหนังอินเดียแล้ว
โอเค
หน้า
หมด
ตายใช่ไหม
ตายแล้วใช่ไหม
คอเลยชิบหาย
หมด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 เคลียร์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  โอ้โห
โอ้โหเชี่ย
มั่วตัวหมด
มาถึงก็ได้บู้เลย
ทำไมมันดาววะ
ใช่มาถึงก็ได้บู๊เลยโคตรมัน
มีที่ชุบเปล่า
แต่นั่นแหละตัวนั้นยิงไปอย่างเยอะไม่ตายได้ไงวะ
เออกระสุนหมด
นะคนดูคิดดูดิ ระยะประชิดขนาดนั้นน่ะเออไอตัวไกลยังพอว่านะกระสุนย้อยมากเลยอ่ะ
โอ้เจ็บปวด
เติมกระสุนหน่อย
โอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็เก็บของกันเถอะทุกคนไหนดูตัวนี้ดิ
กัน
อ๋อ
ไปดรอปลงไหนอ่ะเอ้ยลง
มันน่าจะเล่นกันไว้
Watch this location.
ห้วย
อ๋อศพฟรีครับทุกคนแสบๆเลยทีนี้อ๋อมันเกิดปุ๊บมันก็เจอกันเลยมันก็เล่นกันเลยเนี่ยศพฟรีมันบวกกันครับ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราก็เคลียร์ของขออนุญาตเร่ง speed ครับทุกคน เฮ้ยเสียหัวชิบหายทุกคน อ๋อนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เจ็ดแม่เอ
อ๋อพี่มิกกูตาย
ผม้ว่าแล้ว
ย โอ้โห
เฮ้ยมา
เรียบร้อยเลย
อุ้ย โอ้
ไอ้ยาจัดการมัน
จากเขื่อนปะพี่บิ๊ก
ไม่รู้อ่ะกระสุนมาแต่ทางหน้าพี่อ่ะเห็นไหม บอกแล้วอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวบานปลายเชี่ยเอ้ย
โอ้ หายแล้ว
โอ้โหไหนต่อนะ
อ๋อพี่นอนเก็บศพอยู่ใช่ปะพี่
เออใช่ใช่เป็น AX อ่ะ
อืมพี่นอนเจ็บอยู่
เป็น AX อ่ะ เกมนี้น้องๆก็รอดหมดนะทุกคนนะยกเว้นผมถุยผมคนเดียวนะครับไม่รอดก็
แล้วผมเรานอน
ไม่น่าหายก็ไม่น่าหายก็ฝั่งเนี้ย
ไม่เป็นไร ไม่ใกล้ๆเขื่อนอ่ะ
ฝั่งที่แน็ก mark ไว้อะ
เออแถวนั้นแหละมันยิงมาจากนั้นแหละ ก็รอดหมดนะมีผมคนเดียวไม่รอดนะครับน้องก็เก็บของกันมาได้ส่วนในตัวที่ยิงผมเนี่ยน้องก็จัดการเรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ไปดูเกมต่อไปดีกว่ากี่เกมแล้วเนี่ย3เกมแล้วไหมที่ผมไม่รอด
มันโล่งเกินมั้งพี่
3เกมแล้ว
ไอ้ช่วงมันมีมุมมั่งไม่มืดหรอ
หัวจะปวดโดน AX ก็เล่น AX แม่งเลยน้องไป
ไม่มืดหรอ
โดน AX ก็เล่น AX ครับทุกคน
ระวังข้างหน้าแค่นั้นแหละ
กูหัวจะปวดแต่ละเกมไม่เหี้ยบอกแล้วอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวบานปลาย
เอาพี่เอามาพี่บอกพี่ไม่ได้เอามามั้ง
อ๋อพี่ทุกมาเอามาอยู่ ดีได้แหละมันไม่เป็นไอเนี่ย
อะไร
โอเคครับ
รูปไหนก็ได้
งั้นเราก็ไปแคมป์เหมือนเดิมนะรอเวลา airdrop มานะทุกคนไปกันต่อไหนดูซิ airdrop ตกไหน
ไปตรงนั้น จัดไป พูด
ยิงดักเข้าไปอีกอ่ะ
โอ้โหตกไอ้นี่เลยว่ะลงเรื่อยนี่ว่ะคอนโด
สายตาพี่ดูเอ้ย
ไปครับ เราไปกันเลยไปเดี๋ยวดูกล่องหลังก่อนเผื่อมี T11 กับ
ใช่น่าใช่
RPG ครับทุกคน โอเคเผื่อขอปืน RPG อุ้ยอุ้ยปืนไฟแน่นอน จ้าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมึงโดนกูแน่
อ่า
นี่ได้อยู่พี่
ไปครับ
ไม่
ยิง
เออได้อยู่
เหมือน
ตัวหนึ่งอะ
ได้อยู่ใช่ใช่ใช่ได้อยู่แต่มึงโดนกระสุนโค้งกูบอกเลยไปแต่เราไปกันวิ่งเลาะขอบกำแพงเราก็นอนรอกัน
มัน
โอ้โหพี่มิก
ชิวๆอะไรเนาะ
ไม่ปวดขาพี่นอน
ทำไมอะ
พี่มิกจูอย่าอยู่ พี่หันหน้าอย่างนี้นอนตรงๆอ่ะไปเรื่อย
อุ้ย เฮ้ยหน้าเซ็กซี่จัดเลยน้องแกมน้องแกมขา พี่แกมขามานี่ค่ะพี่แกม พี่แกมขามาเร็วมา มาพี่แกมขา
อ่ะ
พี่แกม
รอพี่ก่อนนะจ้าหนู
มาค่ะพี่แกมขา
เอาละ
อ๋ออ๋ออ๋อพี่แกมอ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อพี่แกม
โดนยิงกันตุบตับตุบตับเมื่อกี้
อ๋อพี่แกมพี่แกมไม่ไหวแล้วพี่แกม
ก็โอ้ my god
เอามัน
อ๋ออ๋อ
มันมัน
อ๋อ
โอ้ my god โอ้ my god
อ๋อพี่แกมพี่แกมไม่ไหวแล้วพี่แกม
โอ้
พี่แกมพี่แกมโอ้เสร็จแล้วพี่แกม
พอกัน
กูจะรั่วไอ้เหี้ย
รั่ว
เอาไปลง
ไปครับเราถึงเวลาที่ต้องไปกันแล้วทุกคนไปกันเลย
ฉีดจนยาแดงจะหมดแล้วเนี่ยเหลือหลอดสุดท้ายแล้วเนี่ยหลอดใหญ่เลย
จัดไปวัยรุ่น ฉีดไปฉีดไปมีคนมั้งปะ
ไม่เจอเฮ้ย
บ้านข้างๆ
มีคนนะ
มีตัวหนึ่งมีตรงนี้
ขับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้
mark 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 ครับพี่เดี๋ยวพี่ยิงเอง
ไกลไกลบนเขา
ไหนวะ
โอเค
ไหนวะเฮ้ยเจอแล้ว อี อีโดนโดนอีโดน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 เจ็บอยู่เจ็บอยู่ยังไงล่ะกระสุนโค้งกู โดนไป สิ
Watch this location.
ตายไหม
Enemy here.
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตายปะ
ตรงที่ไฟลุกอ่ะ
ไม่ตาย
เอาไม่ตาย
ตัวเดียวตัวเดียว
เหมือนผมจะเจอเอ้ยผมเจอ
โอเค
RPG
โอเคสวยมาเลยเอามาเลย
โคไม่หน่อยนะ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
หน้าผม
โอเครับแซบ ครบอยู่ ตายไหม
ตายปะ
ดาวดาวดาว
ตัวนั้นแหละ
ตาย
เฮ้ยรู้สึกมีเสียงข้างหน้าอีกเสียงนี้วะ โอ้ยเหี้ยบอทยิงจังเลยนะมึง เดี๋ยวเอา ไอ้นี่เลยเอากระสุนเอ็กยิงเคลียร์บอทเลย
ตาย อุ๊ย
ไหน
ตรงไหนอีกอะ
มันรู้หมดละ ให้มันรู้ไปว่ามี AX มา
ไม่มีใครกล้าเปิดไอ้ต่อประตูนี้
<laughs> เฮ้ยมี
เฮ้ย
safe นี่มา โอเคเปิด safe ก่อนครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรง นี้
Enemy here.
ใครเอ็กยิงหน่อยอยู่หลังกล่องไม้อยู่หลังกล่องไม้
ตรงไหนตรงไหน
Enemy here.
หลังกองไม้
โอเค
ไหนอะ
มองไม่เห็น
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องเห็นละเห็นละเห็นละพี่เห็นแล้วเมื่อกี้แวบๆพี่เห็นแล้ว
ตรงนี้
มันอยู่หลังกองไม้อยู่เลยเดี๋ยวมึงเอาปืนไอ้นี่ดีกว่า เอาปืนยิง
อุ้ย โอ้ไหนยิงมา
เอาไป ทั้ง RPG ทั้งปืนนี่แหละมึง มันยังไม่ตายนะอามมันยังเจ็บอยู่นะ มันอาจจะเจ็บแบบโดน
ทำไมผมวาร์ปกลับมาที่เดิมวะเนี่ย
ความอื้อสักหน่อยอะทั้ง RPG ทั้งปืนเราอะ ไปเลยเราดันเลยทุกคน
ยังพี่มิกยัง
ใช่นั่นแหละมันยังไม่ตาย
เดี๋ยวสแกนนะเดี๋ยวสแกนนะ
มันยังไม่ตายอุ้ย ไปไหนเรียบร้อยเรียบร้อยไหม
นี่สองตัวสองตัว
เลยหรือเปล่าวะ เนี่ย
Found some loot here.
นี่
โดนเหรอ
หลังเข้าหลังเข้า
ข้างในมีปะ
ไม่โดนเหรอ หลังมีอีกเหรอโอ้โห
แกมหลังเข้า
หลังไม่อีกเลย
หลัง
โอ้อย่างเยอะ
เออ
ไหน
ฮะ
คนดู
สองตัว
โคตรนัว
ตรงไอ้ดอกสองตัวหลังหนึ่งตัว
โอเครู้เรื่อง
ถอยก่อนเลยพี่แน็กอ้อมซ้ายเลย
โอ้เยอะจัดครับทีมนี้เยอะมากเยอะมากเยอะมาก โคตรนัวโคตรนัวเดี๋ยวเราตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนแน็
ข้างหลัง
หายแล้ว
กยิงได้ปะ
นะพี่อาร์ตนี้ก่อน
เดี๋ยวละ
โอ
ตายไหม
ไม้ตาย
เคโอเค
สวยสวยสวยกองไม้ตายครับทุกคน
สวย
ตายแล้วใช่ไหม
แค่ปวด
ไหนดูดิเดี๋ยวพี่อ้อมขวาเอง
เฮ้ยตาย
ตายเหรอ
มันเหมือนโดน RPG ผมตายเลย
ใช่เหรอตกลงมันโดนแน็กหรือว่าโดนใครเนี่ย
เอาพี่แน็กครบให้หน่อย
เหมือนนายด้วย
เฮ้ยบ้านนี้น่ากลัว
เหมือนจะนายนะแต่ผมไม่แน่ใจนะ
มีสโมกก็ไปให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเปิดได
สวย
เดี๋ยวไปเก็บไม้ก่อน
ดรอปแล้วใช่ไหม
เก็บไปให้
เปิดไดดรอปแล้วนะ
เฮ้ยหน้าผมมีพี่แน็ก
พี่ก็อยากไปเก็บเหมือนกัน
ไอตัวนี้ไหมอ่ะนี่ไหมอ่ะตัวนี้
กูล้มกู
โอ้เรียบร้อยน้องกู
ชิบหาย โอ้โห
เพื่อนลงไปเพื่อนลงไป
เชื่อไปแล้ว
เป็นไงแกม
เอาอากาศได้หนึ่ง
ตายปะ
โอเคอวกาศตาย
สวย
เฮ้ยมันมีเสียงอะไรหน้าเองวะ
ร้อยสองร้อยสอง
นั่นแหละเอ้ยมีอีก
สวยสวย
หมดละ
เสียงหนึ่ง ใช่เหรอ
หมดแล้ว
พี่ได้ยินอีกอันเนี่ย
พี่แน็กอยู่ไหนอ่ะ
ตายแล้ว
อ๋อบอทอันนี้บอทโอเค
อ๋อ
แน็กตาย อันไหนที่แน็กยิงอยู่ไหนวะ
หลัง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 
จริงด้วยจริงด้วย
อยู่บ้าน
Watch this location.
อ๋อบ้านนั้นอีกแล้วโอ้โหทำไมมันเยอะ
พี่มิกไปเก็บไนท์ก่อนพี่ข้างหน้า
ไหนวะหน้าไหนตรงไหน
เก็บได้ปะ แน็กไม่ได้ใส่แน็กไม่ได้ใส่ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
หลัง
มีผมเก็บมาให้แล้วผมเก็บมาให้แล้ว
หลังไม้ที่
อ๋อโอเคโอเค
นี่
ใครจะเอาก็เอาไปเลย
ระวังคนนะสายยิงมันดิ
พี่มิกแก่มไป
มา พี่เอาเองพี่เอาเองพี่เอาเอง ของแน็กพี่ชอบของแน็กพี่ชอบ
พี่มิกจะใส่ยิงมันปะ
เออ เดี๋ยวพี่เอาเอง
มันติดหรือเปล่าไม่ติดยุดก็
เอา
ไม่แน่ใจ
มา
พี่มิกก็เก็บเลย
ไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ดู
เออเดี๋ยวพี่เก็บเอง
ถ้ามันอยู่พี่มิกก็เก็บโลด
ไหนวะ โอเคไม่ยุดไม่ยุดไม่ยุด
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน M110
โอเคเรียบร้อยขอบคุณน้องชาย
สวย
ขอบคุณน้องชาย โอเคครับ
ตายแน็กแน็กยิงมัน
อ๋อตายแน็กนะโอเค เดี๋ยวไปเอาของแดงครับอีกหนึ่งชิ้นครับทุกคนขอของแดงหน่อยครับ
ไม่ได้เรดาร์มันขึ้น
ขอของแดงหน่อยครับโอ้ยสร้อยเอาการน้ำชาดีกว่าการน้ำแชร์การน้ำแชร์ เออพี่มีไนท์พี่ด้วยนี่หว่าอีกอันนึงอะ เอาไงดีวะ
จำจะเพิ่งไป
ก็ต้องเอาของแดงไว้ด้านนอกเออวะ
ใช่ยังไม่เก็บพี่
พี่ว่า เองเอาไปเถอะของแดงเนี่ยพี่ได้ไนท์แล้วอะ โคกเองเอาไปดีกว่าไหม
พี่ไม่อ้าวไม่ใช่เอาเข้าเทปเหรอ
พี่มิกเก็บไปด้วยอะ
ใส่ไม่ได้เซฟพี่เต็ม
พี่มิกพี่ไนท์สองอัน
โอ้โห
ใช่พี่มีไนท์สองอันไนท์พี่กับไนท์ที่แน็กยิงได้อะ
เอามาฝากไว้กับผมก็ได้มั้ง
โอเค
Watch this location.
ไหนแกมอยู่ไหนวะ
มีอยู่
โอเค
ผมไม่ได้ใส่อยู่แล้วของ
แล้วอันไหนไหนพี่ไหนมันวะ
ผมเก็บมาให้พี่ผมเก็บมาให้
โอเคโอเคน้องขอบใจมาก
ตอนนี้ผมมัน
อ๋อนั่นของมันเหรอโอเค อันนี้อ่ะเนี่ยอันเนี้ยของพี่ โอเค thank you น้องขอบคุณครับ
ระวังกระท่อมนะพี่กระท่อมมันมีอีกอัน
ต่อไปก่อน
โอเคโอเค
มีคลื่นอีกคลื่นหนึ่ง
มันมี M1 เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมี M110 นะ เดี๋ยวพี่เก็บกล่องแน็กเองไหนวะศพแน็กอยู่ไหนวะ
เออ
อุ้ยบอท M1 นี่ว่า โอ้ดีเลยดีเลยนั่งโล่งเลยกูชิลจัดไอ้เหี้ย โคตรชิลชิลครับทุกคน ชิลเอออ่ะนั่นไหนกูว่าแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยเนี่ย M1 มันมานี่แล้ว
My God
พยายามยิงมันดิ
จากการมัน
มาแล้วเอ็มหนึ่ง
เล่นเลยเล่นเลยพี่อาร์ม M10 เอง
M1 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 โหวิ่งมา วิ่งอย่างไวเลยมึง
เฮ้ยติดอะไร
โอ้รีบรีบรีบ
ตายแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ติดพี่ติดเมื่อกี้พี่ติดน่าจะติดไอตัวตรงนี้ข้าง้ล่าง
โอ ตายแล้วผมไม่ได้โยนนะคนโดนนะแต่ว่าผมพลาดเองแหละที่ผมไปนั่งตรงนั้นแต่มันเป็นที่ที่ไม่ควรนั่งเพราะมันไม่มีที่กำบัง
เจอกันพี่พักแล้ว
โอเคน้องขอบน้องแน็กขอบใจน้องแน็กด้วยนะทุกคนเกมนี้ได้ทั้งไนท์ที่น้องมันยิงแล้วก็ได้ทั้งของแดงที่น้องแกมเปิดให้ทุกคน
หมดแล้วป่ะเหลือไอตัวนู้นป่ะที่ยังไม่ได้เก็บศพ
เดี๋ยวเราไปดู เกมต่อไปเลยดีกว่าทุกคนไปมาดูกันในเกมหนึ่งคนดูรอบนี้เราจะไปกันแบบไวๆเลยทุกคนเพราะว่าคลิปมันยาวมากนะครับ
สวย ยาแก้ปวดเหลือ 3 เม็ดไหนวะ เหลือ 2เม็ด ลายไส้แล้ว
ไปกันต่อเดินดีๆระวังงู
แอดมินเอ
เอออะไรอะ
เฮ้ยคน
้ย
ตรงไหนตรงไหน
โอ้โหตัวแดงแป๊ดเลยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้วเมื่อกี้โอเคโอเค
เอ็กเอ็กตรงไหนตรงไหน
ไหนวะอ๋อตรงนั้นอะตรง
พี่ไม่ได้สวดเลยไหมเนี่ย
ไอ้ทะเลโอ้โหเรียบร้อยแน็กน็อก
โอ้โหเอ็มดีห้าลูก
เออพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่
พี่ยิงมันได้ยิงมันได้
ได้
มันเด็ก
ตาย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 
สวย
ตายตายตาย
หมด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 
เดี๋ยวพี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ไปชุบ
นักชุบตัวเองนักชุบตัวเอง
อ๋อโอเครู้แล้วโอเคดีตัวเลย
โอเคโอเค
airdrop ตกแถวแถวด้านหน้าทุกคนแต่ว่าผมกลัวว่าด้านหน้า
ระวังไอ้ซี่โครงไดโนเสาร์นะพี่ข้างหน้า
เออใช่ใช่น่ากลัวมากเลย
พี่กลัวไอ้เอ็กอย่างเดียวตอนเนี้ย
โอ้ยเหี้ยนี่
เอ็ก
จริงด้วย
นำมีลังกังนำมีลังกังนำมีลังกัง
อุ้ย
ลบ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 ถอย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 หน้าพี่เมื่อกี้ไอ้ตรงอะไรวะไอ้ตรงโครงไดโนเสาร์นั่นแหละเออตรงนั้นเลย
ตรงไหนตรงไหน
ไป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 ถอยก่อนถอยก่อน
พูดไม่ขาดค
ไอ้เหี้ยพูดไม่ทันขาดคำแม่งมีจริงด้วย
ไปยากจัดเลย
ไปไปไปถอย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 
พี่ฉีกอ้อมหลังไหม ฉีกอ้อมหลังไหม
เออฉีกก็ได้เออฉีกไปเลยแม็กเจอแล้วนะครับทุกคน
ำมันลงเนินพี่
เฮ้ยมีบอทปะวะเฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้วโอ้โหเหี้ยบอทยิงกูเรียบร้อยมันรู้ละ
มองไม่เห็น
หน้าแน็กเลยนะโอเคหน้าแน็ก2ตัวนะครับตอนนี้น้องแน็กบอก อย่าเหี้ยบอททำเสียแผนจัดคนดู ไหนวะ ตรงหน้าแน็กตรงนั้นมันจะมีบ้านล้างอยู่ในถ้าจำไม่ผิด
ไปไหนแล้ว ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่
ในบ้านตอนนี้ที่พี่บอก
เออน่าจะในบ้านว่ะไอ้บ้านล้างนั้นแน่นอนเลยดูทรงละ เซตไหนแน่นอนอ่ะเพราะมันมองเห็น
จะมาร์กเอ็กไว้ก่อนแต่จำไม่ได้
อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยหลบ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 โอ้ยเกือบดีกูไม่ตายไอ้เหี้ยอกแดงไอ้สัตว์
ยังไง โอ้โหบอดเกาะกูจะแตก
เดี๋ยวพี่ หาที่ปั๊มยาก่อนโอ้โหบอทอีกข้างใน
นักเจอแล้วนักเจอแล้ว
เคลียร์บอทเลยเคลียร์บอทเลยอ้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โหยัดมายัดโอ้โหเหี้ยเปรต
เอ้าใครยิงมันตาย
อ
เพื่อนี
พี่อาร์มยิงมันตายเหรอ
ยิงมัน
โอ้โหบอทเป็นล้านบอทเป็นล้าน
เพื่อนยิง
อี บอทเป็นล้านคุณดูเดี๋ยวกูรีตัวก่อนเดี๋ยวพี่รีตัวก่อนไอ้บอทยิงตัวแดงเลย
มันอยู่ข้างในและอยู่ข้างนอกด้วย
อยู่ข้างในอ่ะดูทรงละ
ไม่รู้เห็นมันตายตัวเดียวนะ
อยู่ข้างในชัวร์อยู่ข้างในชัวร์เดี๋ยวพี่รีตัวก่อนโอ้น้องแน็กตุยครับคุณดูเดี๋ยวพี่กำลังอ้อมซ้ายอ๋อมันบวกกันนี่หว่า
โอ้ยไม่ใช่ตัวเดียวเร็วสองตัว
เออมันสองตีเฮ้ยไอ้เหี้ยหน้ากูนี่หว่า
สองตัวสองตัว
เรียบร้อยน็อกหนึ่ง
หมอย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เดี๋ยวรีกระสุนก่อน
พี่ว่าแล้วพี่เห็นในบ้านแวบๆ
อยู่ตรงบ้านอยู่
เฮีย
อยู่ในบ้าน
โอ้โห
สี่ตัวเลยนี่หว่า
จริงด้วย
เหี้ยเอ้ยระเบิดติด
ติดสายไฟ
โอเคโอเค เดี๋ยวกำลังดัน
เอาเลยพี่
เดี๋ยวพี่เล่นเอง
มันไม่กล้าเล่นละนักยิงในข้างหัวเดี๋ยวมั้ง
ไหนข่าวหัวเหรอโอเคน้องชาย
อยู่ในบ้าน
ได้
ว่าน่าจะอยู่ห้องข้าง
เต็มอ่ะ สอง
ห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
อยู่ อยู่ห้องข้างอยู่ห้องข้าง
อ้าวไม่ใช่ข้างข้าง ข้างหน้าเบอร์ตี้ยิงได้นะ อ๋ออยู่อีกห้องนึง
เฮ้ยเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยหมด
หมด
สวยโอ้ยถอด
หมดหมดหมด
พี่ไปดูมัน
ไหน
ไอตัวที่แน็กยิงมีไหนปะ
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่ได้ใส่
ข้างนอก ไม่ใช่ตัวนี้อีกตัวนึงอะหมวก
อ๋อตัวนี้เหรอ ไหนดูดิ
ไม่ใส่
ตัวแป๊บๆในบ้านสรุปในบ้านมีสองตัวเลยใช่ไหม
ตัวนี้ก็ไม่มี ตัวนี้ล่ะ
อันนี้ของเพื่อน
ตัวนี้ใครยิงอันนี้เพื่อนยิงโอเคหนูยังมีกระเป๋า44หนูอีกตัวหนึ่ง
แน็กทิ้งเอ็กไว้อย่างไกลเลย
โอเคครับคนดู
พี่น่าจะไปเก็บไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเก็บของเลยเราไม่ไปเปิด airdrop แล้วนะครับเราเก็บของแล้วก็ไปออกดีกว่าผมไม่ได้ใส่นะตอนเก็บของเนี่ยเพราะว่าคลิปมันเริ่มจะยาวเกินไปนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปตรงจุดออกกันเลยนะครับของว่าคงไม่มีใครหรอกมั้งคนดูขอให้ได้ออกเถอะไอ้เหี้ยกี่เกมแล้วเนี่ยกูไม่ได้ออกเลยเนี่ยมาเล่นเนี่ยขอเถอะเกมนี้
แน็กกลับไม่ได้
อย่ามีใครดักกูเลยสาธุสาธุ อย่าจุดออกอยู่ด้านหน้าทุกคนใกล้ถึงแล้วอย่านะล้านสองล้านสองอยู่ในมือ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะหน้าเรา ไม่ใช่บอทเนี่ยเฮ้ยเหี้ยคน เฮ้ยมันมาออกเพื่อน
โอ้โหพี่กดร่มเลย
ตายหนึ่ง
อุ้ยสวยพี่
ตายหนึ่งโอ้ยอย่าไม่มียาแล้ว โอ้โห เพื่อนจัดการมาหน่อยไอ้เหี้ย
ผมคิดว่าพี่มิกจะปั๊มยาก่อนเมื่อกี้
ล้านสอง ไม่พี่ไม่มียาแล้วพี่ทิ้งหมดแล้ว เพื่อนสู้ๆโอ้เสียดายว่ะคุณดูล้านสองไปกับตาเลย
เฮ้ย ไหน หัวเลยเพื่อนจริงอ่ะ
เออใช่มันมีไนท์ตัวหนึ่งด้วย
คิดว่าพี่มิกจะปั๊มยาก่อนวิ่งไถเฉยเลย
โอ้เซ็งเซ็งเซ็ง ไม่ปั๊มไม่ได้พี่ไม่มียาแล้วพี่ทิ้งหมดแล้ว มันเก็บไนท์เพื่อนนี่ว่าพี่ยิงไนท์ได้ไปตัวหนึ่งอะ
มันเฉยเลย
มันรอดนะครับมันรอดแต่ว่าเพื่อนมันตายไปสองคนนะทุกคนนะแต่ว่าคนนั้นนะเขารอดไปเพราะเขาดึงไนท์ไปได้นะ
แม็กจะวิ่งไปไหนหน่อย
ก็เป็นไงล่ะครับอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวบานปลายก็ดู
อะไรเอาไว้
ในสองครับพี่
คือเกมที่ได้ออกมันมีดูแต่ว่าผมไม่ได้อัดผมไม่ได้อัด
แม่งวิ่งมาชนวิ่งมาชน
เกมที่รอดผมไม่ได้อัดแต่เกมไหนที่ผมอัดผมตายเหี้ย บอกเลยว่า <laughs> อย่าเล่นเยอะครับเดี๋ยวบานปลายในโหมดนี้นั่นแหละครับสำหรับคำว่าอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวบานปลายก็นี่แหละครับตามนั้นนะเห็นไหมผมตายกี่เกมมาคนดูเห็นปะเนี่ยมีเกมเนี่ยเกมเดียวที่ผมได้รอดครับทุกคนบอกตรงๆเลยพูดจริงๆเนี่ยมีเกมเดียวนี่แหละที่เหลือกูตายไม่หยุดเลยเหี้ยก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับ AirDrop การันตีของแดงนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดวันไหนนะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีให้เล่นแล้วนะใครก็อยากไปเล่นนงเล่นไนท์ก็ไปจัดกันได้นะทุกคนนะสำหรับ map Nautic นะก็มัน ส่วนมากใครที่ตีประจำ Nautic เนี่ยเขาก็จะรู้มุมรู้จุดกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่เหมือนเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้มาบ่อยนะทุกคนก็มาเล่นเอาคอนเทนต์เฉยๆ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆ